ข้อสี่ เมื่อ y แปรผกผันกับ root x และ y เท่ากับห้า เมื่อ x เท่ากับสิบหก จงหาข้อหนึ่ง ค่า y เมื่อ x เท่ากับหนึ่งร้อย ก่อนอื่นเราก็มาดูกันก่อนนะว่าการแปรผกผันคืออะไร ให้ x และ y แทนปริมาณใดๆที่ไม่ใช่ศูนย์ y จะแปรผกผันกับ x เมื่อ y เท่ากับ k ส่วน x โดยที่ k เป็นค่าคงตัวและ k ไม่เท่ากับศูนย์ หรือเราจะเขียนแทนอย่างนี้ก็ได้ ก็คือจำไว้ว่าถ้าเกิดว่าแปรผกผัน x จะอยู่ข้างล่างนะคะ จำแค่นี้แหละ แปรผกผัน x จะอยู่ข้างล่าง ส่วน k ก็คูณเข้าไปข้างบนเหมือนเดิม นะ แปรผกผันกัน y กับ x ก็เลยอยู่คนละฝั่งกัน อีกตัวอยู่ข้างบน อีกตัวอยู่ข้างล่าง นะคะ แค่นั้นแหละ โอเค ก็มาดูข้อหนึ่ง เขาให้เราหาค่า y เมื่อ x เท่ากับหนึ่งร้อย ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้สมการก่อน เขาบอกว่า y แปรผกผันกับ root x ก็แสดงว่า y แล้วก็ root หนึ่งส่วน root x ซึ่งมันก็คือ y เท่ากับ k ส่วน root x นะ แปรผกผันอยู่ข้างล่างนะคะ ก็ลงมาเป็น k ส่วน root x เขาก็ให้ค่า y มากับค่า x แล้วก็แทนลงไป y เป็นห้า x เป็นสิบหก จากตรงนี้เราก็จะรู้สมการออกมาใช่ไหม ก็จะเป็นห้าเท่ากับ k ส่วนสี่ รู้สิบหกได้สี่ จะได้ k เป็นยี่สิบ เพราะว่าพอเราได้ k ปั๊บ สมการเราก็จะสมบูรณ์ เราก็เลยได้ออกมาว่า สมการของเราก็คือ เพราะฉะนั้น y ก็เท่ากับยี่สิบส่วน root x นะคะ เพราะจากตรงนี้มันเป็น y เท่ากับ k ส่วน root x แต่ว่าเราหาค่า k ออกมาได้แล้ว ก็แทนลงไปเลย ทีนี้ก็มาดู เขาบอกว่าให้หาค่า y เมื่อ x เท่ากับหนึ่งร้อย ค่า y จะเท่ากับเท่าไหร่เมื่อ x เป็นหนึ่งร้อย ก็แทน x ลงไปเป็นหนึ่งร้อย ก็จะเป็นยี่สิบส่วนสิบ y ก็จะเท่ากับสองนะคะ ก็คือข้อเนี้ยเราต้องหาสมการออกมาให้ได้ก่อน พอได้ปั๊บ เราก็เลยเอา x แทนเข้าไปแล้วก็หาค่า y ออกมาได้ การหาสมการก็คือให้หาจากข้อมูล x y ที่เขาให้มา ก็จะหาค่า k ออกมาได้ ก็จะทำให้สมการสมบูรณ์ได้นะคะ ต่อไปข้อสอง ค่า x เมื่อ y เท่ากับหกสิบ ก็ลอกสมการไว้ y เท่ากับยี่สิบส่วน root x ให้หาค่า x เมื่อ y เป็นหกสิบ ก็แทน y เป็นหกสิบ เท่ากับยี่สิบส่วน root x ก็ได้เป็น ตรงนี้เป็นสามนะ ยี่สิบตัดกับหกสิบ ก็ย้ายข้างขึ้นไปเป็น root x ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนเก้า ก็คือเขียนสมการแล้วก็แทนค่า y เพื่อหาค่า x ต่อไปข้อสาม y จะเป็นกี่เท่าของปริมาณเดิม เมื่อ x เป็นหนึ่งส่วนสี่เท่าของปริมาณเดิม x เป็นหนึ่งส่วนสี่เท่าของปริมาณเดิม ก็แสดงว่า x ใหม่เนี่ย จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ของ x เดิม นะ x เป็นหนึ่งส่วนสี่เท่าของปริมาณเดิม ทีนี้เราก็มาดูสมการของเราก็คือ y เท่ากับยี่สิบส่วน root x ใช่ไหมคะ ก็ลอกไว้ y เท่ากับยี่สิบส่วน root x แล้วเขาให้เราเปรียบเทียบค่า y เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาก่อนว่า y เดิมเราเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ y เดิมก็จะเป็นยี่สิบส่วน root x เดิม ส่วน y ใหม่ ก็จะเท่ากับยี่สิบส่วน root x ใหม่ ซึ่ง root x ใหม่ของเราเท่ากับเท่าไหร่ ก็ใส่ root ไว้ แล้วก็แทน x ใหม่ลงไป ก็คือหนึ่งส่วนสี่ของ x เดิม นี่เราแค่แทนค่าลงไปนะ คือมันเป็น root x ใหม่อยู่แล้ว แล้วก็เอา x ใหม่เนี่ยที่หาได้ใส่ลงไป แล้วทีนี้เขาถามว่า y จะเป็นกี่เท่าของปริมาณเดิม แล้วก็เลยเอา y ใหม่ตั้งหารด้วย y เดิม y ใหม่ของเราคือ ยี่สิบ ส่วนด้วย root หนึ่งส่วนสี่คูณ x เดิม แล้วก็หารด้วย y เดิม y เดิมก็คือยี่สิบส่วน root x เดิม เพราะฉะนั้นก็กลับเศษเป็นส่วนนะ ก็เลยกลายเป็นคูณกับ root x เดิมส่วนยี่สิบ จากตรงนี้ ยี่สิบ ก็จะตัดกัน รูท x เดิมก็ตัดกัน มันก็จะเหลือเป็น หนึ่งส่วนรูท หนึ่งส่วนสี่ ซึ่งรูทหนึ่งส่วนสี่เนี่ย ก็คือ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งส่วนสอง ก็กลับเศษเป็นส่วน ก็เลยกลายเป็นหนึ่งคูณสอง ก็เลยเท่ากับสอง แล้วก็เลยได้ออกมาว่า y ใหม่เนี่ย เป็นสองเท่าของ y เดิม ก็สรุปว่า เพราะฉะนั้น y ใหม่ เท่ากับสองเท่าของ y เดิม อันนี้ก็คือหาค่า x ใหม่กับ x เดิมเทียบกันก่อนว่ามันเป็นกี่เท่ากันตามที่โจทย์บอก เสร็จปั๊บก็ เอามาหาค่า y ใหม่ หาค่า y เดิม แล้วก็เอามาส่วนกันแค่นั้นเองนะคะ ก็ตอบว่า y ใหม่จะเป็นสองเท่าของ y เดิมค่ะ